Audio Jungle. Audio Jungle.
การนำเสนอผลงานประกอบการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA อะวอร์ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านสวายสนิทร่วมกับผู้มีส่วนได้เสียได้ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับกระทรวงศึกษาธิการและเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด โดยร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และจุดเน้นในการจัดการศึกษา หนึ่งจุดสอง มีการระบุองค์ประกอบตัวชี้วัด เกณฑ์การตัดสินคุณภาพในการจัดการศึกษาไว้อย่างชัดเจน โดยได้จัดทำมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนบ้านสวายสนิทอยู่เสมอ หนึ่งจุดสาม การกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน โดยได้มีการจัดทำแผนในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในระยะ สามถึงห้า ปีอยู่เป็นประจำ หนึ่งจุดสี่ การกำหนดและทบทวนเป้าหมายคุณภาพรายปี โรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาโดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis ในการวิเคราะห์อยู่เสมอ หนึ่งจุดห้า การนำผลประเมินคุณภาพภายในภายนอก และผลการประเมินผลการศึกษามาเป็นข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนบ้านสวายสนิท ได้ดำเนินการโดยเปรียบเทียบผล สาม ปีย้อนหลังเพื่อนำมากำหนดเป้าหมายในการจัดการศึกษาตามขั้นตอนอยู่สม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสวายสนิท ได้เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักแก่บุคลากรอยู่เสมอ เป็นผลให้โรงเรียนบ้านสวายสนิทได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาแก่โรงเรียนในพื้นที่ สองจุดสอง โรงเรียนได้มีการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษา โดยความร่วมมือของผู้มีส่วนได้เสียอยู่เป็นประจำ สองจุดสาม โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาอยู่เป็นประจำ โดยอาศัยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันกำหนดแผนงานโครงการต่างๆ และปฏิทินการดำเนินงาน สองจุดสี่ โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีเพื่อบรรลุเป้าหมายรายปี โดยได้จัดสรรทรัพยากรในการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม สองจุดห้า ผู้บริหารสถานศึกษาได้มีการกระตุ้น สนับสนุนผู้รับผิดชอบให้ดำเนินงานตามแผนอยู่สม่ำเสมอ โดยมีการกำกับนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ สองจุดหก โรงเรียนมีการรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานอยู่เป็นประจำ โดยอาศัยกระบวนการ พี แอล ซี ในการปรับปรุงพัฒนางานร่วมกัน และ สองจุดเจ็ด โรงเรียนได้มีการถอดบทเรียนในการบริหารจัดการคุณภาพ โดยอาศัยกระบวนการ พี ดี ซี เอ และใช้นวัตกรรม เพื่อพัฒนาการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน สามจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านสวายสนิทมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่เป็นระบบ โดยอาศัยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการพัฒนาคุณภาพงาน สามจุดสอง โรงเรียนมีคณะกรรมการประเมินที่ประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายและผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีส่วนสำคัญในการร่วมประเมิน สามจุดสาม โรงเรียนบ้านสวายสนิทมีการบริหารจัดการคุณภาพที่มีประสิทธิภาพโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ และเครื่องมือในการประเมินคุณภาพที่หลากหลาย เป็นเครื่องมือติดตามตรวจสอบการดำเนินงานอยู่เสมอ สามจุดสี่ การจัดการระบบสารสนเทศโรงเรียนได้มีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลและความโปร่งใสในการดำเนินงานอยู่เป็นประจำ อีกทั้งยังใช้ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการบริหารงานอยู่เป็นประจำ สามจุดห้า โรงเรียนได้ดำเนินการรายงานผลการประเมินตนเองให้หน่วยงานต้นสังกัดอยู่เป็นประจำและเผยแพร่ทางเว็บไซต์ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบอยู่เสมอ และ สามจุดหก โรงเรียนได้นำผลการประเมินมาพัฒนาการบริหารงาน และได้นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ให้แก่โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนอยู่เป็นประจำ องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านสวายสนิทมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอยู่ในระดับสูง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สูงเป็นลำดับที่ หก ของเขตพื้นที่การศึกษา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สูงเป็นลำดับที่ สี่ ของเขตพื้นที่การศึกษา เด็กนักเรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา สามารถสร้างนวัตกรรม และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สี่จุดสอง โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ โดยอาศัยการดำเนินงานตามนวัตกรรมสวายโมเดล ควบคู่กับการดำเนินงานตามวงจร พี ดี ซี เอ โดยส่งเสริมการพัฒนางานวิชาการ การพัฒนาความเชี่ยวชาญให้ครูผู้สอน จัดสภาพแวดล้อม และเทคโนโลยีให้เอื้อต่อการเรียนการสอนอยู่เสมอ สี่จุดสาม ผู้สอนในโรงเรียนทุกคนมีการจัดกระบวนการสอน โดยใช้ทฤษฎี Learning by Doing ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง นำไปใช้ได้จริง อาศัยเทคโนโลยีในการจัดการศึกษา ควบคู่กับการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก และร่วมชุมชนทางวิชาชีพเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดนวัตกรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ห้าจุดหนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสวายสนิทได้เป็นผู้นำทางวิชาการ สร้างทีมงานคุณภาพ พร้อมทั้งร่วมมือกับทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในได้เป็นอย่างดี ห้าจุดสอง โรงเรียนบ้านสวายสนิทมีความเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ บุคลากรทุกคนร่วมกันพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสาม การบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียนเกิดขึ้นในระดับบุคคลห้องเรียน โรงเรียน สะท้อนถึงวัฒนธรรมคุณภาพในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ห้าจุดสี่ โรงเรียนมีโครงสร้างในการบริหารจัดการ กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีคู่มือการปฏิบัติงาน สี่ ฝ่าย พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้อย่างดี ห้าจุดห้า โรงเรียนมีการจัดการระบบสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย น่าเชื่อถือมีความปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลเป็นอย่างดี และ ห้าจุดหก โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอก ในการส่งเสริมและสนับสนุนการช่วยเหลือในการบริหารจัดการคุณภาพอย่างต่อเนื่อง